สาวรีวิวอึ้งชีวิตก่อนตั้งท้องและหลังตั้งท้อง เปลี่ยนไปราวกับคนละคน ชาวเน็ตแห่กราบหัวใจความเสียสละ ทางเว็บไซต์ต่างประเทศ ได้รายงานเรื่องราวที่กำลังเป็นไวรัลของสาวหน้าตาดีที่จู่ๆใบหน้าของเธอกลับเปลี่ยนไปจนแทบจะกลายเป็นคนละคน ไม่นานหลังจากที่เธอนั้นตั้งครรภ์ลูกน้อย และกำลังจะกลายเป็นคุณแม่ เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนออนไลน์จะมาเล่าให้ฟังกันครับโดยหญิงสาวจากเมืองหนานหนิงกวางซีประเทศจีน ได้ออกมาโพสต์คลิปรีวิวชีวิตพลิกผัน จากที่ก่อนหน้านี้เธอเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาดี และไม่เขินอายที่จะสวมใส่ชุดเซ็กซี่ หรือแม้กระทั่งรับงานถ่ายแบบ แต่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปเมื่อเธอเริ่มตั้งครรภ์เมื่อใบหน้าที่เคยสวยใสกลับเต็มไปด้วยสิว ซ้ำจมูกของเธอยังดูขยายใหญ่ขึ้นจากเดิมเกือบ2 เท่า รวมทั้งน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิมถึง 14 กิโลกรัมทำให้สภาพก่อนและหลังตั้งท้องนั้น ดูราวกับเป็นคนละคนเลยทีเดียวครับ ด้านคุณแม่ยังสาวได้บรรยายในคลิปนะครับว่า นอกจากรูปร่างภายนอกที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดแล้ว แม้แต่รักแร้ของเธอก็ยังมีคราบแตกลาย และหน้าอกของเธอก็ค่อยๆใหญ่ขึ้น เป็นผลจากฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นจากช่วงตั้งท้อง การที่เธอนั้นเปลี่ยนแปลงไปราวกับคนละคนในช่วงเวลาไม่นาน ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจอย่างยิ่ง ซึ่งเธอนั้นหวังว่าจะสามารถกลับไปมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมได้อีกครั้ง ผ่านการออกกำลังกายและดูแลผิวพรรณหลังจากคลอดลูกแล้วหลังจากที่เรื่องราวของคุณแม่รายนี้ได้เผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนมาก ต่างรู้สึกเห็นใจกับภาระอันหนักอึ้งของคนที่เข้าสู่การเป็นแม่ บางก็มีความเชื่อว่าการที่รูปร่างหน้าตาของเธอเปลี่ยนไปเยอะเช่นนี้ เป็นเพราะการตั้งท้องเด็กผู้ชาย ขณะที่สูตินรีแพทย์แนะนำถึงคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ด้วยว่า สาเหตุใหญ่ที่ส่งผลให้สภาพผิวหน้ามัน และเป็นสิวในช่วงตั้งครรภ์ส่วนใหญ่มาจากการพักผ่อนน้อย และอารมณ์ที่ไม่ดี รวมทั้งต้องดูแลเรื่องคุณภาพของอาหารขณะตั้งครรภ์ด้วย ท่านผู้ชมนะครับ คิดว่าเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงของคุณแม่รายนี้ ที่หลังจากตั้งครรภ์แล้ว สภาพร่างกายเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก .com ขอบคุณครับ